สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้พามาชม ดงดอกสาบเสือเนาะค่ะ นี่ค่ะ ดงดอกสาบเสือ สวยงามมากค่ะ งามบ่จ้ะ สาบเสือนี่เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งค่ะ ที่ใช้รักษาโรครักษา บาดแผลการอักเสบ กะบอความรู้ประไพกะบ่มีหลายเนาะจ้ะ แต่จำความได้ว่าตั้งแต่น้อยๆ เวลามีดบาดมือเนาะจ้ะ พ่อแม่เพิ่นก็จะเอาใบสาบเสือนี่ค่ะ หรือสิว่าหญ้าดอกขาวหญ้าขี้ละห้างเนาะค่ะทางอีสานเพิ่นว่าหญ้าขี้ละห้าง ใส่ สมานแผลเนาะจ้ะ แผลสด เอามายอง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 ใส่ ปิดไว้ แผลก็แห้งเร็วเนาะจ้ะ แต่ว่าสรรพคุณทางอื่นประไพก็บ่รู้เนาะความรู้บ่หลาย รู้ได้พื้นๆบ้านเฮาแต่แค่นี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ เป็นดงสาบเสือทั้งนั้นเลยล่ะค่ะนี่ เบิ่งดูพี่น้อง หลายคัก ที่เพิ่นที่ว่างเพิ่นเนาะจ้ะแต่ก่อนเพิ่นเลี้ยงงัว บัดนี้ เพิ่นย้ายงัวลงไปไอ้ ทงเนาะจ้ะ ก็เลยบ่มีงัวหญ้าก็เลยขึ้นมานี่ หลายคักจ้ะ หญ้าสาบเสือในดอกมันงามนะพี่น้อง เบิ่งซอยกันดูพี่น้อง มีแต่งามๆทั้งนั้นเลย เป็นดงเลยพี่น้อง นี่ล่ะเพิ่นจังว่าดงสาบเสือว่าซั่น ดงหญ้าขี้ละห้าง คนทางอีสานห้องทางเมืองอื่นห้องคือไอ้ บ้านประไพบ่จ้ะ เพิ่นจะว่าหญ้าขี้ละห้างหญ้าดอกขาวเนาะจ้ะ สรรพคุณก็ฮู้ได้อย่างเดียวเนาะจ้ะ <laughs> ก็จำความได้ตั้งแต่น้อยๆนี่ละจ้ะ ข้างสวน ประไพสิเป็นดงงามเลยเนาะจ้ะช่วงนี้ มันจะออกดอก สังเกตว่าประไพว่าสิมีปีละเทื่อออกหน้าหนาวเนาะจ้ะ หน้าอื่นก็บ่ค่อยเห็นดอกเนาะ สิเห็นหน้านี้ สวยงามมากค่ะ สวยงามมากๆเลย ผู้ใดเคยเห็นบ่จ้า คอมเมนต์มาในเด้อ เบิ่งดู หลายคัก หลายพี่น้อง ไผฮู้ว่าสรรพคุณแก่นหยังแหน่ รักษาหยังได้พร้อมกะ ซอยคอมเมนต์มาบอกประไพนี่เด้อจ้า พี่น้อง หลายคักขนาด ดู ดูสิ แต่สาบเสือทั้งนั้นเลยพี่น้อง จ้า สวยๆงามๆเลยเพื่อนๆเอ้ย พี่ๆน้องๆเบิ่งดูเบิ่งซอยกันดูคืองามคักแต่ เป็นดอกปีนี้กับปีหน้าพุ่นละเนาะพี่น้องเฮาจั่งสิได้เบิ่งเพิ่นอีก ความงามของเพิ่น ดอกมันจะเป็นเม็ดๆเนาะจ้ะพี่น้อง ดู มีหอดแมงเผิงจ้ะ แมงเผิงแมงมิ่มเพิ่นมาเอาเกสร งามบ่พี่น้อง ดุยงามคักเนาะเนี่ย เพิ่นฮอดแต่บ่ย้านเฮาเนาะเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง เบิ่งดูเพิ่นบ่ย้านเฮาจักหน่อยเลยพี่น้อง ดู ยังจักหน่อยมันสิเดียดมือเนาะอุ้ยบ่ย้านเฮาเลย ดู ได้ยินเสียงบินบ่พี่น้อง เด้อ เฮ้ยได้ยินเสียงบินบ่บึ้ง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 ไง มาผู้เดียวเนาะจ้ะ มาเดี่ยวไม่มีเพื่อนไม่มี คู่รักมาด้วยเลยนะ มาเดียวมาผู้เดียว แมงปอหน่อย ดูงามงามพี่น้อง งามคักงามคัก <laughs> มาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะเนาะ ฝากพี่ฝากน้องทั้งต่างประเทศให้เพิ่นคิดฮอดบ้านเนาะจ้ะเนาะ มีบ่เนาะต่างประเทศดอกจังสีบ้านทั้งต่างประเทศเนาะจ้ะ แต่เมืองไทยอย่างนี้ เขาสู้ฤดูเพิ่นละจ้ะเขาดูเขาสู้หนาเพิ่นจ้ะ หั่น ตัวนี้ก็มีอีกพี่น้อง โอ้ยเพิ่นมาคนละหม่องคนละต้นตัวนี้ ซอยกันหาเกสรเนาะจ้ะเนาะ อืม ค่ะค่ะ งามคักเนาะพี่น้องงามคัก บินชมนูทางชมเนาะ ทางชมนูทางชมดูดเกสรไปแล้วพี่น้อง จ้า ฝากช่องหน่อยๆของประไพพาเพลินนั่นเลยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปของประไพเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ